เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูถนนหนทางดิคะลื่นไปหมดเลย เดินไม่ดีนะล้มเลยค่ะตัวถนน เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยทุกคนเจ้าค่ะ เดินผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะทันทีเลยนะคะทุกคน เปลี่ยนหมายถึงว่าอะไร เปลี่ยนเป็นพิการนะคะทุกคนดูซิลื่นไม่ลื่นเนี่ย แต่ต้องเอาข้ามถนนก็ต้องระวังนะทุกคนเห็นไหมล่ะ มีแต่น้ำแข็ง เนี่ยน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยใสๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่า เนี่ย เดี๋ยวพี่ตาจะให้ดูข้างหลังนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างหลังน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะใส เดินผิดเมื่อไหร่ชีวิตเปลี่ยนทันทีค่ะเปลี่ยนเป็นอะไร เป็น ใส่รองเท้าที่ว่ามีมีตะปูนะเนาะมีหนามเกาะ รองเท้าเนาะทุกคนเราจะไปข้ามม้าลายตรงไหนดีเนี่ย เราต้องไปลงสะพานตรงนู้นดีไหมเนี่ยทุกคน เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง มันลบ มันหนาวฝนตกแล้วก็มันลบแล้วก็มันก็หนาวหนาวโอ้ยพี่ตาจะไปไหนอ่ะไปในเมืองดีกว่า ทุกคนน้ำแข็งเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะเพราะว่ามันก็เขาขุดออกเสร็จแล้วก็เขาก็เอามา มันก็ถึงจะเดินเลาะออกจากถนนแผ่นนี้นะมันก็ถึง เป็นแผ่นขนาดนี้เลยค่ะทุกคนเพราะว่า ถ้านั้นรถเดินไม่ได้นะคะทุกคนนะ พี่น้องดูถนนที่อย่างกับกระจกเงาเลยค่ะ เนี่ยลื่นขนาดนี้เขาไม่โรยเกลือโรยทรายนะเพราะว่า เด็กๆมันก็เดินคล่องสิเนาะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เดินไม่คล่องอ่ะ ขาหักมันไม่มีอะไรนะคะทุกคน เดินผิดชีวิตเปลี่ยนทันที ว่ามันลื่น ต้องใส่รองเท้าหนามก่อนทุกคนเจ้าค่ะเห็นไหม ได้ยินเสียงรถเขากำลังขูดกันไหมทุกคน เขาขูดแต่เฉพาะถนนใหญ่นะตามซอกตามซอยเขานี่ก็รถอยู่นู่นรถไถ เนาะ นี่ก็สีส้มๆนั่นนะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งใสในสวีเดนนะคะนี่ค่ะนี่เป็นน้ำแข็งใสในสวีเดนดูคนไถอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวพี่ตาซูมให้นะนี่ค่ะ พี่น้องป้ายนี่เขาจะเตือนว่ามีน้ำแข็งอย่าเดินใกล้ใต้ตึกนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำแข็งใสๆเหมือนคมมีดก็จะ ห้ามเดินใกล้เขาจะมีป้ายบอกนะว่าเป็นจุดๆตรงนี้เขาพับออกไปแล้ว นะน้ำแข็งมันจะร่วงติดทิ่มใส่หัวตายได้นะคะทุกคน เพราะมันแหลมๆอ่ะเนาะ แหลมๆใสๆอ่ะทุกคน